นั่งลง นั่งลงดู นั่ง นั่ง นั่งเป็นบ่ ฮะ อันนั้น เอายาแล้วนะ เอา อันนั้นมา แซ่บบ่ แซ่บบ่ ขี้แข้วยาย อ่ำ เก่งๆ ตบมือ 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 เร็วๆ เร็วๆ ตบมือ ตบมือกินปลา ตบมือกินข้าว แม่ไปไฮ่ ปิ้งไก่มาหา แม่ไปนา ปิ้งปลามาป้อน ขอของ
เลยลูกเขาเลย เอาแต่อย่าขาย
<laughs> มันว่าขี้แข้วทำไมมันเหม็นแท้วะ <laughs> หน้ามันบูด <laughs> อ่ำ ตบมือ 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 เออ ตบมือ ตบมือนะ
นี่จะได้รูดละมันมาอยู่เลย
รักรูดบ่ มารูด อ่ะ เอาน้ำ ตักน้ำมันมานะ อ้ำ กิน เรื่องหยังเนาะ อ่ะ
น้ำมันบ่พอ จะทอดไข่ก็จะกลายเป็นคั่วไข่เลยพี่น้อง
คั่วไข่บ่ มันบอกให้คั่วบ่
คั่วไข่ เห็นน้ำมันบ่พอก็สิกลายเป็นขั่วไข่ตัว
คั่วไข่ก็ไม่ต้องใส่น้ำมัน
แม่เข้าใจข่อยว่าน้ำมันบ่พอ น้ำมันก็สิมุ่นกลายเป็นขั่วไข่ เข้าใจแล้ว
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ตบมือ ตบมือ คำแซ่บ ตบมือ ตบอีก อ่ะ อันนี้ นี่ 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 ไปแล้ว อีกสักนิดหนึ่งค่ะ มันช่างแซ่บ ไส้กรอก มันบ่มาว่ะอีนะ เมื่อวาน เออ ซื้อให้บุญรอด
เออ มันมักไส้กรอก กินอยู่ไส้กรอก ไส้กรอกกับข้าวผัดกินสองอย่าง
เอา
นอนกินกันจังซั่นละ ลุกทำไม
อ่ะ นอนกินเลยมันก็อยากฮากเลยเนาะ ลงคอก่อน
อาตา ลุกพอดี น้ำมันบ่พอ กลายเป็นขั่วไข่ น้ำมันบ่หลาย มันก็เลยมุน เอา มาเอา
งูเหลือมมาเกิดมันก็นอน
ไปเฮ็ดหยังนำตู้เข้านะ ข้าวปุ้นมื้อวานนี่เลยเฉยๆ กินไปเลยบอก ฮะ
ข้าวปุ้นน่ะชัดแล้ว
ไป
หำ
โอ้
เอาไปเบิดชุดนั่นล่ะ เขาว่าไปโลด ไปโลด ไปกินโลด โลดข้าวปุ้นไปนี่ ข้าวปุ้นย้ายมา ไปกินโลด เอาเลยค่ะ
มันไปอยู่สิ มึงคือไม่ถามมันแน่
ไปอยู่เถียงแน่ ไปอยู่นำบักป๊อบแน่ล่ะ ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังช่วยเขา มากินข้าวยัง
เนี่ย กินข้าวแม่รส สิเลออัน <coughs> น้ำพริกเนาะ คือกูเอามาให้อยู่น้ำพริก บ่มีบ่ในตู้น่ะ ฮะ
มันบ่แซ่บส่ำเฮาตำเอง
ไม่ใช่อันนี้ไหม กินกับอันนี้
อิหยัง อิหยังอีลูก อีบึงมันยังอีเบิง อีบึงหีเน่า อย่ามาทะเล โอ้ย มันสิลมทุบกล้วยแม่ โอ้ย ผู้ใดตัวแจกฉุย ตัวแจกว่ะ ขายแล้ว ก็อะไรยะ ก็ว่ามันใส่กรอกกันยังมาขายหิมแล้วแม่ น้ำใหม่
จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ